ก็เกมยิงซอมบี้ทั่วๆไป
ก็คือมันจะมาเป็นเว็บเหรอ
อ่ามันจะอยู่นับเวลาเป็นวันนะทุกทุกๆวันที่ผ่านไปมันจะซอมบี้มันจะดุขึ้นเรื่อย
ก็คือว่าแบบสร้างความท้าทายว่าเราจะอยู่ได้ได้ได้กี่วันประมาณนั้นใช่ไหม
ๆประมาณนั้น
คล้ายๆแบบคล้ายๆคล้ายๆไอ้เจ็ดวันแห่งความตายป่ะ
เหมือนมันมี มันมีบอสให้ตีเนี่ยนะ อืมคล้ายๆ Seven Day to Die เหมือนกันจะหา มันต้องเข้าบ้านฟาร์มของฟาร์มนู่นนั่นนี่
ต้องไปฟาร์มซะด้วย <laughs> ต้องไปฟาร์มซะด้วย
แต่จุดประสงค์หลักๆไม่รู้ว่ามันให้เราทำอะไรไปเลยไป
จุดประสงค์หลักๆเดี๋ยวค่อยไปสืบหาภายหลังก็ได้มั้ง
เริ่มแล้ว
อ้าว อ้าวนึกว่ากด F เปิดประตูกด
มึง
E เปิดประตูกันเลย
มึงได้เล่น tutorial มาไหมเนี่ย
อะไรนะ
มึงได้เล่น tutorial ไหม
คืออะไรวะ
ฝึกสอนอะ
ไม่
อ่า กด
<laughs> ไม่ไม่ศึกษาอะไรมาเลย <laughs> ไม่ศึกษาอะไรมาเลย
มึงเห็นหลอดหลอดเหลืองๆวะ หลอดเหลืองๆแค่ข้างล่างหลอดเลือด stamina มันจะมันจะลดลงเรื่อยๆเหมือนค่าความหิวเหมือนน้ำอะ
อ่ะ คืออะไร ต้องหาของกินด้วยกันหรือ
เฮ้ย ตรงนี้มีกระสุนลูกซอง
ตอนนี้ยังไม่หาหาปืนไม่ได้สักกระบอกเลย
กระสุนปืนพก หาไปเรื่อย
ว่าปืนหายากหานี่เหรอ ห้องน้ำมีอะไรให้ไหม
เราเราต้องเปิดบ้านทุกหลังก่อนจะมืดอะ
โอ้ my god มีมืดด้วย
เออแต่ซอมบี้มันจะยังไม่ทำอะไรเรานะ
นี่ไงวิ่งมาหา
จนกว่าเราจะเข้าไปใกล้จนกว่าเราจะเข้าไปใกล้มัน ช่วงนี้ก็
เออมันตามมาสามตัวแล้วอ่ะ
เข้าบ้านพย พยายามเข้าบ้านเดี๋ยวกูเคลียร์เองมึงเข้าไปเคลียร์ข้างในเลยกูมีปืนละ
แต่กูต่อยได้นะ
ต่อย ต่อยมันไม่ค่อยเจ็บไปเลย
เออว่ะ เลือดไม่ลดเลย เลือดกูจะลดแทนแล้วเนี่ย <laughs>
ไปรีบเข้าไปฟาร์มของในบ้าน
อะไรวะเนี่ย กระสุน แต่ไม่เจอปืนนี่นะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนกดกด Tab ดูกระเป๋าได้นะ
แถบ โอ้กระสุนยี่สิบสามนัด กระสุนยาแต่ว่าไม่เจอ
พวกยาพวกอะไรพวกนี้ กดกดตัว เอ็ม ดูแผนที่
เก็บแผนที่
มึงเห็นแล้วเราซูมซูมเข้าซูมออกได้มึงเห็นที่เป็นอะไรเอ่ย
อ๋อ
เออตรงนั้นนะคือของ
เอ๊ะไปขึ้น ปุ๊บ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 ไปละ เออซอมบี้ตามมาเยอะแท้
อ่าตรงนี้ตรงนี้
ไปตรงสัญลักษณ์บ้านเหรอ
หลังนี้
ปึ๊บ ไหน มีซอมบี้ด้วยในบ้านหลังนี้ อาวุธอยู่ไหน อาวุธไม่มีของเลยหรือ เฮ้ยเป็นไปได้เว้ย
หาไปเนี่ย
หยิบ มันหยิบไม้กวาดไปตีไม่ได้หรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเกม
กดตัว เอ็ม ดูแผนที่ ซูมเข้าซูมออกดูซูมซูมออกไกลๆมันจะเห็นที่เป็นอะไรเอ่ยนั่นนะคืออาวุธ
หรอ
เออแต่มันต้องไปลุ้นนะว่ามันเป็นปืนอะไร
mark มัน mark ไม่ได้ด้วยดิ
มาก็ได้มาก็ได้เราต้องเดินไปหาอีก โอ้ย
ด้านหน้าเหมือนจะมีของตรงสัญลักษณ์อะไรเอ่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันแบบอะไรวะน่ะล้าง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 
มัน drop เออมัน drop ไม้
ทำอะไร
เอามาใช้ใช้เป็นอาวุธได้
มันเรียกออกมายังไงวะ
กด Tab ดิกด
โอ้ยต่อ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 ย
Tab แล้วลากมาใส่
โอ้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 
กด Tab แล้วลากมาใส่ ใส่
แคป
ช่องอาวุธอะ
อ๋อขวดเลขสาม ได้มาละ ได้อาวุธละอ้าว ตีตายหมดเลย ฟาร์มไปทุกหลังเลยครับ มีอะไรให้เรา บ้าง ไม่ไม่แต่ไม้อันเดียว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาคอมไม่ปีนี้ไปไหนเก็บกระสุนเพิ่ม กด เอ็ม อ๋อด้านหลังด้านหลังด้านหลังโอเคมาช่วยแล้ว เดี๋ยวเพิ่งรีบตายนะ สวัสดีนายไปอะไปอะมา
เก็บของเก็บของเฮ้ยปืนปืน
ไหน
อ่าเอาไป
เอ็ม จี โอเคได้อยู่เอ
เฮ้ยตรงนี้มีกระสุนปืนมึงอะ
เก้ามมใช่ไหม
เออมันใช้กระสุน pistol ไม่ใช่เหรอไป
เหรอ
กระสุนปืนพกอะเฮ้ยเฮียบอส
เฮ้ย โอ้โห มาเจอบอสตอนนี้
ไปละกูไปละกูไปละ
อยู่ไหนอะ
ปึ๊บ
ยิงอยู่จากไกล
กูออกมาแล้ว เลือดกูไม่พอ
ต้องรอมันออกจากบ้านได้ไหมเนี่ย อยู่ไหนวะ
มึงละมึงละออกมาไม่ใช่ให้มันออกมา
กูออกมาแล้ว มันออกจากบ้านได้ปะ มันวิ่งในบ้านนะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยออกมามา แม่งเอ้ยติดโล่ ยิงจากด้านหลัง โอ้โหกระสุนจะหมดแล้วว่ะ ไปเถอะ
กระกระสุนปืนพกใช่ไหม
เออ
เอาไป
นายออกนายไม่ใช่เลย
เอาดิ กูใช้ลูกซอง
อะไร จะล้มมันยังไงบอสหาเนี่ย
ก็ยิงมันให้ตาย
มา บอสเอ้ย ถามอะไรตอบได้ มันถามไม่ดิ ชิบหายแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ ไม่มีอะไรเลยวันนี้
มันออกมาด้วยมันออกมาด้วยมันออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เราออกไปได้ด้วยเหรอ
เออ มา
ไอ้เหี้ย
มา มามามา เออมันยิงปืนได้ด้วย <laughs> ยิงปืนได้ด้วย มา โอ้เจ็บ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 โดนหัวกูเต็มเต็ม โอ้ย <laughs> เจ็บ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 กระสุนหมดละ ไม้หน้าสาม เออโอ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
้ โหหลบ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  ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยแล้วมันแล้วมันจะตามเราไปทุกที่เลยปะเนี่ย
ใช่ เออตอนนี้มีกระสุนเออาร์ โอ้ การระเบิดด้วย
โอ้เหี้ยมันปาแฟลชได้ด้วยวะ
เออมันตามตามมันตาม
โอ้ยมืดมืด
จุกให้อยู่ เอาจุกแล้วเหรอชิบหายแล้วมันจะตายเลยแหละ เออ รอไว้ อืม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 
โอ้ยมันปาโล่
อืม อืมอืม ตีหลังอยู่ โอ้ ตีหลัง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 เออโอ้จะตายจะตายเออ เออ
เออ
เอาคุณน็อกก็เหรอ เอาคุณน็อกอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อมันตายมันตาย
เอาตายโอเคชุบหน่อย
ชุบละ
ได้ปืนเหรอ
กลัวแค่กระสุน เก็บแม่งมาก่อนนะเก็บมาก่อน
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนโอ้มืดจัง
อ่ะปืนเอาไป
ปืนอะไรอ่ะ
แล้วก็กระสุนปืนพกอ่ะเอาไป
นี่ปืนอะไร อ๋อ เขามีมีดด้วยเหรอเกมนี้เพิ่งรู้
มีมีมี
ใครดูดใครดูดกล่องอะไรวะ <laughs> นี่เสียงใครดูดอะไรไม่รู้เหมือนดูดน้ำเลย
ฮะ กูกิน กูกินน้ำกูกินน้ำ
ดูดจวบจวบเลยอ่ะ
จุดเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปเช็ค ตรงนี้ก่อนเรายังเช็คไม่ทั่ว
เออ
อะไรเอ่ยมันยังไม่หายไปเลย
เจอบอสก่อนไงที่หมายอ้าวเข้ามาไม่ได้
กด spacebar ค้าง
กด spacebar ค้างกันเลย อ๋อ โอเคได้เวลาฟาร์มของเปิดตู้เปิดเก๊ะไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องหาของที่วางบนบนพื้น
โอ้ อะไรกันนี่ และที่หายากกว่ากระสุนกับปืนก็คืออาหารนะ
ยายาหายากสุด
ยังหาอาหารไม่เจอเลยตรงห้องขังไม่มีอะไรเลยนี่
เอาไปเถอะ
แล้วสรุปเจอยังไอสัญลักษณ์ใครเอ่ยอ่ะมันหายไปยัง
เฮ้ยได้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
โอเคหายไปละ
อยู่ในอยู่ในห้องขังฝั่งกู
โอเค
กำลังไปหามีปืนใหม่มาให้
ปืนอะไรอีกละ
ข้างหลังข้างหลัง
ปืนอะไรอีกแล้วเนี่ย
อ่าปืนนี้ใช้กระสุนอะไรวะกระสุนสไนอ่ะ
โอ้ sniper เหรอ ไหนตรงนี้
ไอ้ลูกซองกระบอกที่มึงใช้อยู่กระสุนมันไม่มีให้เติมนะ
หมดแล้วเหรอ เป็นของบอสเหรอเนี่ยใช่ปะ
เออไอ้ปืนบอสอะกระสุนไม่มีให้เติมนะยิงหมดแล้วหมดเลย
โอ้โหแต่ว่ากระสุนไอเออไรเฟิลร้อยร้อยห้าห้านัด
เออมันของพวกปืนกลนะนั่น
ร้อยห้าห้านัด
ปะ หาของ
เฮ้ยกินอาหารกินไงกินยังไงวะเนี่ยอาหาร อ๋อกดเลขหก
กดไป เออเรากินซะ เพิ่มแค่ stamina อยากเพิ่มเลือดต้องหาพวกยาของเงินเดทอย่างเดียว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อกระสุนลูกซองเริ่มเอาเปล่า
เอาเอากูใช้อยู่
โอเคเดี๋ยวเก็บไปให้ เดี๋ยวฟาร์มแยกย้ายฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวเราเก็บไปให้นายนะ หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหลังนี้ไปไปหลังต่อไป
อ่ะ อ่ากระสุนสิบสี่นัดเอา เอาไปแล้ว
ไหนไหน
อันนี้
อ่านี่กระสุนปืนพกเอาไป
พกอีกแล้วเลย
เอาไปใช้กับ ปืน เอส เอ็ม จี มึงไง
อูซี่ปืนอูซี่
ไม่จริงไงกระสุนปืนพกอีกแล้ว
อืมโอ้ยเหรอมาดูห้องนี้สิ
อะไร
กระสุนที่ไง
เหรอ
มีกระสุนสองกองเมื่อกี้ได้มาแล้วเมื่อกี้กระสุนสองกองเลยอะ
เฮ้ยมีขนมด้วย
เจอบั๊กไม่ต้องกลัวอะไรแล้วตอนเนี้ยกระสุนมีอย่างละร้อยแล้วอะ เอ็ม จี ก็มีอยู่เกือบสองร้อยนัดเอ้ยสองร้อยกว่านัดมั้ง สองร้อยสิบเจ็ดนัดแล้วก็ไรเฟิลมีอีกร้อยห้าสิบห้านัด อืม อืม อืมลูกสกรรม มันมามา sniper rifle อ้าว
เฮ้ย
เปี้ยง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 
เฮ้ยดับน้ำแต่กูอยากได้เลือดอะ
เออว่ะเลือดเราจะหมดแล้วนี่ว่ะไม่ได้สังเกตเลยครับ
อุ้ย
เฮ้ย ทำอะไรทำอะไร เป็นเด็ดเอาเลย
เฮ้ย bandage สวย
ไปเก็บไปมีไหม
bandage
ไม่มีแล้วอ่ะ
มาไปเอามาใช้ไป
เอานายไม่ใช้หรือ
แบ่งกันใช้แล้วเลือดดีแล้ว
เอามีกี่ก้อนอ่ะ
มันมีสามอันเมื่อกี้ใช้ไปสองแล้วเลขห้าเราก็ใช้เลย
อ๋อกดพันอย่างนี้เลย อุ้ยเพิ่มอยู่เพิ่มเยอะอยู่เนี่ย
เฮ้ยปืนไอ้นี่ก็
อุ้ยนี่ไงเอาไปเอาไป นายไม่เก็บเลย เอาไปใช้บ้างกระสุนหาง่าย
เอาแค่กระสุน พอ
ไม่ชอบปืนนี้งั้นหรือ
ปืนมีแล้ว ปืนมีแล้วมีแล้ว
หรอ
ถ้าเจออีกกระบอกก็เจ็บมาถอดเอากระสุนแล้วก็ทิ้งปืนไป
ให้ถอดได้ดิ
ถอดได้ถอดได้คลิกขวาที่ปืนแล้วก็เอาออก
อ้าวตรงนี้มันยังมีเออว่ะ ไอ้ตรงรูปบ้านคืออะไรนะ
อ่ะรูปบ้านก็ตรงที่เราเกิดไง
อ๋อเวลาตายก็จะไปเคยนั่นเหรอ
ใช่เฮ้ย bandage เจอยา
เก็บไว้เยอะ
เลือดเลือดเหลือเยอะไหมเลือดเหลือเยอะไหม
ๆคือก็เหลือเยอะกว่าครึ่งหลอดอยู่นะไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่ยังไม่ต้องใช้
พันพันให้มันเต็มมาไว้เชื่อกู เพราะว่าหลังๆซอมบี้มันจะตี มันจะตีแรงมาก
ปักปักปัก ปัก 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 ฟาร์มของจากซอมบี้ ปึ๊บปักอ้าวกระสุนหมด รี reload ฟิบปัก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  ปัก มีอะไร drop บ้างไม่มีเลย ไม่มีคนตามมาตามมาตามมาทำไมตามมาทำไม reload เฮ้ยมีของ drop drop ได้ปะ
ไปขึ้นไปข้างบน
บนไหน
แอลบอสอีกตัวหนึงตามมา
เฮ้ยมีบอสอีกเหรอยังมีบอสอีกกันหรือ เปียเปีย เปีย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 
เฮ้ยมันดับเป็นเดทว่ะ
เฮ้ยของดีขนาดนั้นเชียวหรือ แต่แต่ว่าตัวนี้แม่งเสือกไม่
น้
drop ให้ <laughs> เวลามึงยิงมึง drop ดีจังว่าทำไมกูยิงมันไม่
ำน้ำ
drop ให้กูเลยเนี่ย
มันแล้วแต่พื้นที่มั้งอ่าของ
ไหนลองดูสิ เนี่ยกูยิงแล้วไม่ drop เลย
โอ๊ตอ่ะ
ไหน
โอ๊ต
bandage เหรอ
ไปเดทกับน้ำอ่ะ
เดี๋ยวขอใช้ bandage ก่อนแล้วกัน น้ำก็มาเก็บไว้ตรงนี้ พันให้เต็มไปเลยใช่ไหม พันให้เต็มไปโอเค เฮ้ย stamina หมดต้องกินน้ำใช่ไหม
อืม
อ๋อต้องกินน้ำจริงด้วย กินให้หมดเลยแล้วกัน จะไม่มีอะไร จะ ไม่มีอะไร โอ้ของ drop ยากที่สุด ไหนบอลอีกตัวหนึ่งตรงไหนเนี่ยกลับมาแล้ว อ้าว ปุ๊บ ปืนอะไรวะน่ะ
เฮ้ยตกใจนึกว่าซอมบี้
<laughs> ยิงเราทำไม ตอนนี้นายอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เอง
เดี๋ยวบอลเจอแล้ว
โอเคพร้อมบวกนะ มึงอย่าปาระเบิดดิ มา แม่งเอ้ยติดโล่
ออกข้างนอกเลย
รอออกไปข้างนอก ชึบ โอ้ เราลงมาเราลงมา สุดสองบานเลย เฮ้ยระเบิดแฟต ขาวก เฮ้ยซอมบี้อย่าทะลึ่งดิ ไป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 ตาย มา เออ เออโอ้ซอมบี้ตัวนี้ โอ้โอ้ ปุ๊บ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  มันล็อกเราอยู่มันล็อกเราอยู่ เฮ้ยเอาปืนมาแล้วเอาปืนมาแล้ว
มันใช้ปืนแล้วเว้ย
ไอ้ซอมบี้มาอะไร เออ เลงกูแล้วเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้ ปุ๊บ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  เออ ปุ๊บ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 จะตายแล้วจะตายแล้ว ปลาโลก ปุ๊บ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  เอ ย เฮ้ย ปุ๊บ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 เออ
โอเคตาย
อืม คืออะไรวะน่ะ <laughs> กระสุนไรไรเฟิล เปลี่ยนปืนแป๊บ ปืนพกมาใส่นี่ แล้วเราจะไปไหนต่อ
ไปเรื่อย
<laughs> ไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรทำเลยหรือไปเรื่อยๆ
ๆไม่รู้จุดหมายเหมือนกัน
งั้นขอฟาร์มของจากซอมบี้หน่อยได้หรือไม่
ป่ะรถ
ไปไหน แป๊บหนึ่งจัดของแป๊บไหน เราด้วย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  ถือไม้ออกมาละไปจัดกระสุนแป๊บหนึ่ง เปีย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  ไปไปนำหน้าไปเลย เปีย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 โย่หวัดดีไอ้เขียว ตอนนี้นายอยู่ตรงไหนอ๋อบ้านมีสองชั้นจะพังเข้าพังแล้วพี่ ว้าว reload กระสุน บ้านหลังนั้นมีสองชั้น รู้สึกจะว่าจะวนกลับมาที่เดิม โอเคไม่วนละ <laughs> อะไรอ่ะ เอ็ม จี เหรอ ถอดกระสุนยังไงนะ
คลิกขวาแล้วก็อันที่สอง
อ๋อ แล้วก็ทิ้งใช่ไหม โอเค ได้ละ ทางมีทางขึ้นอีกว่ะ
อืมมันหลายชั้น
ชึบ ชึบ กระสุนไรเฟิลเรื่อยๆเลยเว้ย มีอีกไหมเนี่ย โอ้โหเยอะจัง เยอะจัง เปีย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  เปีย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 ล้าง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 เยอะโคตร เปีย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  เปีย โอ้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 เจ็บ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  อะไรวะอะไรสีเขียวเมื่อกี้ เปีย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  โอ้ยเยอะจัง เดินออกมา เปีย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 โอ้ โอ้จุกส์ ปุ๊บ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  รัวเลยครับรัวเลยครับ reload ให้พร้อม
ถึงดาดฟ้าแล้วเว้ย
อืมสว่างแล้วเฮ้ย เฮ้ยกูเจอบอสแต่บังเอิญ บอสบินได้ซะด้วย อยู่ตรงไหนอะ
ข้างบน
บนสุดเลยเหรอ
เออ
บนสุดทางไหนวะเนี่ย อ๋อเจอแล้ว
โอ้ย
เปีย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  เปลี่ยนปืนแป๊บ
โอ้
มาด้านล่างตีปวก <laughs> บินมาด้านล่างตีปวก นกอาสาเลยมึง <laughs> ยิงฟรี เดี๋ยวโดดกระสุน มา แม็กสุดท้าย ปุ๊บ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 
โอ้ย
เฮ้ยท่าอะไรวะน่ะ เฮ้ยบินไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> อ๋อ ปัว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 เออ เออ คุณน็อกเลยฮิปหาย พุ่งมาจากไหนวะเนี่ย ชุบหน่อย ชุบนานไหม อุ้ย อุ้ย
โอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษโอ้ย
What เดี๋ยวกูลงไปรอด้านล่างดิ
โอ้ย
เฮ้ย What the ตกจากที่สูงก็เจ็บเหรอวะ
มันก็ make sense ป่าวะ
<laughs> โดดจากชั้นสามลงมาขาหักตายเลยนะ มีลูกซองแต่ไม่ได้ใช้
อื้อ
ฮะ
เอ้า
เอาไม่เกิดตรงนู้นเหรอวะ นี่ขนาดหมอ easy นะเนี่ย นี่ easy แล้วหรือ
เออ
มึงอย่าคิดสภาพถึง normal กับ hardcore เลยครับ
ก็เมื่อกี้มันกลายเป็น normal ไปแล้วนะมันจะยากมันจะไต่ระดับขึ้นทุกคืนถึงมึงจะเริ่มที่ easy
มันมีเสื้อเกราะมันมีเสื้อเกราะมีอะไรให้ไหม
ไม่มีไม่รู้หรือมีแต่กูไม่เคยเจอไม่รู้
สงสัยต้องไปหาดูเพิ่มเติม